ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องเล็กๆของเรื่องเล่าก่อนนอน นิทานพาเพลินนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะมาพูด มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันไปพร้อมๆกัน ฟังเพลินๆก่อนหลับก่อนนอนนะครับ ก็จะมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งว่า ครั้งหนึ่งนั้นในอดีตที่ยังไม่นานมาหรอกครับเป็นมีเศรษฐีอยู่ผู้หนึ่ง เป็นเศรษฐีผู้มั่งคั่งมากมายไปด้วยพื้นที่อันกว้างใหญ่ แต่เป็นคนที่ใจแคบ และอิจฉา ก็ยากนะครับที่จะทำบุญช่วยเหลือเพื่อนบ้านถ้าท่านเศรษฐีนั้นไม่คิดว่าจะได้ประโยชน์ ในความใจแคบท่านเศรษฐีท่านนี้ก็จึงไม่ยอมปลูกบ้านเรือนอยู่ใกล้กับเพื่อนบ้าน จะปลูกลึกเข้าไปในป่าซึ่งเป็นพื้นที่ของตัวเองนั่นแหละครับที่ได้จับจองไว้และก็ไม่อยากให้ใครใช้เส้นทางร่วม ท่านเศรษฐีก็จึงปิดเส้นทางทุกทิศทุกทางที่ผ่านพื้นที่ของตัวเอง ทั้งทั้งที่ก่อนนั้นชาวบ้านเคยใช้สัญจรไปมา จนชาวบ้านนั้นก็ต้องได้ตัดทางอ้อม จากที่ดินของท่านเศรษฐี ด้วยความที่เป็นคนขี้เหนียว เศรษฐีท่านนี้ก็จึงไม่ค่อยจะมีเพื่อนฝูงมากนักสักเท่าไหร่ และก็ยังเป็นคนที่ยึดถือ ความคิดของตนเองเป็นใหญ่มักจะคิดว่าตัวเองนั้นถูกเสมอ พูดง่ายๆก็คือเป็นเศรษฐีเผด็จการนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านครอบครัวท่านเศรษฐีนี้ก็มีบุตรสาวอยู่ด้วยกันสามคน แต่ละคนก็เชื่อฟังท่านเศรษฐีเป็นอย่างยิ่ง ไม่กล้าแม้แต่จะแสดงออก ส่วนผู้เป็นเศรษฐีจะว่าอะไร ลูกๆก็ต้องกระทำตามไม่กล้าแม้แต่โต้แย้ง ดังนั้นลูกๆทั้งสามจึงไม่ กล้าแม้จะออกไปคบค้าสมาคมกับเพื่อนฝูง จึงได้แต่พากันอยู่กับบ้าน ส่วนการค้าขายติดต่อผู้คนก็เป็นหน้าที่ของท่านเศรษฐีแต่เพียงผู้เดียว อยู่มาในวันหนึ่งเมื่อท่านเศรษฐีเห็นว่าลูกๆทั้งสามก็เติบโตกันแล้วควรที่จะมีครอบมีครัว แต่ก็ไม่มีชายหนุ่มที่ไหน กล้าเข้ามาจีบลูกสาวทั้งสามของท่านเศรษฐีเลย ก็เป็นเพราะว่าลูกสาวทั้งสามอยู่แต่บ้าน ครั้นจะออกไปข้างนอกก็ต้องมีท่านเศรษฐีผู้เป็นพ่อไปเป็นเพื่อนใครๆก็ไม่กล้า ชายใดจะมาจีบหรือคุยท่านเศรษฐีก็จะคอยประกบอยู่เสมอ เมื่อเป็นดังนั้นท่านเศรษฐีก็จึงต้องหาชายหนุ่ม ที่ตัวเองคิดว่าดีที่สุด ตามความคิดของท่านเศรษฐีมาให้กับลูกสาว ครั้นเมื่อเศรษฐี เจอชายหนุ่มที่พอใจ ก็จึงได้จัดแจงแต่งงานให้ลูกสาวทั้งสาม โดยลูกเขยคนโตนั้นก็เป็นคนขยันครับเป็นคนขยันว่าง่าย ทำตามได้ทุกเรื่องทุกอย่างที่ท่านเศรษฐีต้องการ ไม่เถียงแม้แต่คำเดียว ส่วนลูกเขยคนที่สองก็เช่นเดียวกันครับมักจะไม่ขัดใจท่านเศรษฐีก็จึงเป็นที่โปรดปราน ส่วนลูกเขยคนสุดท้ายคือคนเล็ก คนนี้มักจะมีเหตุมีผล ถ้าแม้ว่าสิ่งไหนที่ท่านเศรษฐี สั่งเห็นว่าไร้ประโยชน์ ก็มักจะไม่ค่อยทำตามแต่ก็เป็นคนที่มีน้ำใจนะครับ ลูกเขยคนเล็กมักจะไปมาหาสู่เพื่อนบ้านอยู่เสมอๆช่วยงานเพื่อนบ้านเป็นประจำประจำโดยเหตุนี้เอง จึงเป็นที่ไม่ค่อยจะถูกใจท่านเศรษฐีสักเท่าใดนัก จึงเป็นเหตุให้ท่านเศรษฐีที่ เป็นพ่อตาหาทางที่จะกำจัดให้ออกไปจากครอบครัว และชีวิตของลูกสาว แต่ก็จน แล้วจนรอดท่านเศรษฐีก็ยังไม่รู้ว่าจะหาวิธีกำจัดได้อย่างไร เพราะอีกอย่างลูกสาวก็รักสามีของเขามาก ถ้าจะเสือกสายไล่ส่งไปตรงๆก็กลัวลูกสาวจะเสียใจและก็เกลียดตัวเอง เศรษฐีก็จึงได้แต่เก็บงำเอาไว้ในใจและก็รอจังหวะหาโอกาสอยู่ เมื่อโอกาสมาถึง ครั้งหนึ่งนะครับคือตอนที่จะให้ออกเรือน ท่านเศรษฐีก็จึงตามลูกเขยทั้งสามมาแล้วก็บอกความประสงค์ว่าอยากให้ลูกๆนั้นทั้งสามนั้นแยกครอบครัว โดยท่านจะแบ่งสมบัติ ที่เป็นที่ทำกิน และให้ทั้งสามไปทำมาหากินเพื่อวางรากฐานของตัวเอง ในอนาคต เมื่อบอกดังนั้นเศรษฐีก็จึงได้แบ่งที่ทำกิน โดยให้เขยคนโต ได้ที่ที่ติดกับตนเองซึ่งเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ปลูกอะไรก็ขึ้นทำอะไรก็งาม แต่อยู่ในป่าลึกห่างไกลจากทางสัญจร ส่วนคนรองก็ให้อยู่กับตัวเอง แต่สำหรับคนสุดท้าย เขยคนเล็กท่านเศรษฐีก็เตะโด่งนะครับเตะให้ออกไปไกลๆเลย โดยให้ไปจับจองพื้นที่ที่อยู่ไกลออกไปแล้วก็เป็นที่ติดกับถนนที่มีผู้คนผ่านไปมา เผื่อว่าถ้ามีโจรมีขโมยมีเสือมีนักเลง จะได้เจอกับเขยคนเล็กก่อนไม่ต้องเข้าถึงตัว ท่านเศรษฐี ถ้าเขาจะฆ่าก็ให้ฆ่าลูกเขยคนเล็กก่อน ส่วนที่ที่ยกให้ก็เป็นที่เนินปลูกแล้วก็ไม่ค่อยจะได้ผล เมื่อเป็นดังนั้นลูกเขยทุกคนก็จึงปฏิบัติตาม ส่วนลูกเขยคนเล็กเมื่อพ่อตาให้มาอยู่ในที่กันดารปลูกอะไรก็ไม่ค่อยจะขึ้น แต่มันจะมีดีตรงที่มีผู้คนมากหน้าหลายตาผ่านไปผ่านมาเพราะอยู่ใกล้ทางสัญจร คือสมัยก่อนเนี่ยมันก็เป็นป่าเป็นดงนะครับ ดังนั้นด้วยความที่เขาเป็นคนมักช่วยเหลือคน หรือมักช่วยเหลือเพื่อนบ้าน ครั้นเมื่อมีคนผ่านไปผ่านมามืดค่ำ เขาก็มักจะชวนให้พักค้างแรมที่บ้านตัวเองก่อน ให้สว่างแล้วค่อยเดินทางต่อ เขามักจะทำเช่นนี้อยู่บ่อยๆ จนเวลาผ่านไปหลายปี คนก็สัญจรมากขึ้น แล้วก็บอกกันปากต่อปากว่าถ้าผ่านทางนั้นน่ะ เจอบ้านลูกเขยท่านเศรษฐีก็แวะพักแรมที่บ้านนี้ได้นะ ก็จึงทำให้ผู้คนที่รู้จักผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาสัญจรไปมารู้จักเขามากขึ้น แล้วก็มาขออาศัยอยู่ใกล้ๆ ขออยู่ใกล้เคียง สร้างถิ่นฐานเป็นเพื่อนกันกลายเป็นชุมชน แล้วก็เป็นชุมทางไปในที่สุด เมื่อเป็นเช่นนั้นความเจริญก็เข้ามา ผู้คนก็ค้าขายติดต่อกันมากขึ้น จนเป็นที่รู้จักกันไปไกล มีตลาดค้าขายพ่อค้าต่างถิ่นก็มาปักหลักทำมาหากิน โดยอาศัยลูกเขยท่านเศรษฐีนั่นแหละครับเพราะเป็นคนที่มีอยู่เอ่อที่มาอยู่ก่อนแล้วก็มีน้ำใจ จนต่อมาบ้านของลูกเขยคนเล็กก็จึงกลายเป็นศูนย์กลางของการติดต่อของเหล่าพ่อค้าต่างถิ่น เพื่อนฝูงก็มากมาย ที่ทางก็มีอยู่ ของ ลูกเขยเศรษฐีมีอยู่เยอะก็เลยแบ่งขาย ขายให้พ่อค้าในราคาที่ พอใจนะครับ จนกลายเป็นคนมีฐานะเกือบจะดีกว่าท่านเศรษฐีด้วยซ้ำไปซึ่งเป็นพ่อตา เมื่อเวลาผ่านไปจากหมู่บ้านเล็กๆเป็นชุมชนใหญ่ขึ้น ทางการก็จึงตั้งเป็นตัวเมือง นะครับ โดยยก ให้ลูกเขยคนเล็ก ของท่านเศรษฐี เป็นผู้นำ เป็นผู้นำคนแรกของเมือง ส่วนพ่อตาซึ่งเป็นเศรษฐีก็อยู่ลึกเข้าไปในที่เดิม ด้วยความเป็นคนใจแคบ ใครผ่านที่ไปไม่ได้ จึงเป็นคนที่อยู่ในที่ตันนะครับคือไม่มีถนนทะลุไปไหนผู้คนก็ไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง ก็ปลีกวิเวกอยู่อย่างนั้นแหละครับเฝ้าสมบัติอยู่อย่างนั้น ส่วนลูกเขยคนรองที่อยู่กับท่านเศรษฐี เมื่อมันอุดมสมบูรณ์ปลูกผลได้เยอะก็ไม่รู้จะไปขายที่ไหน ก็เลยต้องลำบาก ขนสินค้ามาขายที่ชุมชนของน้องเขยนะครับ ลูกเขยคนโตก็เช่นเดียวกันครับ ดังนั้นก็จึงเป็นเหตุให้บางวันนะท่านเศรษฐีจึงต้องอยู่ตามลำพังในขณะที่ลูกๆออกมาค้าขาย อยู่มาวันหนึ่งเมื่อลูกๆที่อยู่ด้วย ต้องเอาสินค้ามาขายที่ชุมชนก็ได้ปล่อยให้ท่านเศรษฐีนั้นอยู่ลำพัง เพียงคนเดียวอยู่ที่บ้าน ท่านเศรษฐีก็อยู่ว่างๆก็ได้เดินเข้าไปในสวน แล้วก็เกิดอุบัติเหตุ ได้รับบาดเจ็บ โดยขณะที่ท่านเศรษฐียืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง จะเป็นด้วยบุญหรือว่าด้วยกรรมอะไรก็ไม่ทราบนะครับ มีลมพัดมาก็ทำให้ท่อนไม้ กิ่งไม้ ซึ่งเป็นกิ่งไม้ขนาดเท่าขา หักแล้วก็หล่นลงมา โดนศีรษะท่านเศรษฐี ทำให้ศีรษะแตกเลือดออก ท่านเศรษฐีก็จึงได้สลบไป โดยที่ไม่มีใครเห็น ก็เป็นเวลานานเท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะครับ ตั้งแต่เช้าเย็นๆ เพราะทางนั้นมันเป็นทางตันนี่ครับ ไม่มีใครเข้าไป ด้วยความใจแคบนั่นแหละครับ ปิดทาง ของตัวเอง ถ้าเกิดว่ามีถนนหนทาง คนเดินไปเดินมาก็จะอาจจะเห็นและอาจจะช่วยได้นะครับ นี่ไม่มีเลย กว่าจะได้เวลาที่ลูกๆจะกลับจากตลาด มาตอนค่ำๆ มันก็สายไปเสียแล้วครับ ท่านเศรษฐีท่านก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว ก็สิ้นใจตายอยู่ตรงนั้น ส่วนสมบัติต่างๆที่ท่านเศรษฐีสะสมมาไว้ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมครับ เอาไปไม่ได้ นี่ก็เป็นอุทาหรณ์ให้ทราบว่าการที่เรา เป็นคนใจแคบ หวงถนนหนทางอยู่คนเดียวปลีกวิเวกไม่คบค้าสมาคมกับใครเนี่ยมันก็ไม่ดี นะครับ อย่าลืมว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะครับจะต้อง พบปะผู้คนบ้างนะครับ อย่าใจแคบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ผมได้รับการเล่าให้ฟัง จาก ลูกเขยท่านเศรษฐีคนเล็กนั่นแหละครับ ตอนนี้ท่านก็อายุแปดสิบกว่าแล้ว ส่วนที่ชุมชนของท่านตอนนี้ก็เป็นตัวเมืองไปแล้วนะครับ เป็นตัวอำเภอไปแล้ว เป็นชุมทางไปเลย ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอบพระคุณที่ทุกท่านเข้ามารับฟังนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หรือใครจะกดติดตาม ก็จะเป็น พระคุณอย่างยิ่งสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ